บุกค้นบ้านรองบิ๊กโจ๊กตำรวจคอมมานโดเข้าไม่ได้อาจเข้าข่ายปฏิบัติไม่ชอบ ก็เมื่อช่วงเช้านะฮะหลังจากมีข่าวที่ว่าพันตำรวจโทจรูญเกียรติปานแก้วนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านท่านรองผบ.ตร.สุรเชษฐ์หักพานนะครับที่ซอยวิภาวดี 60 แต่เมื่อไปถึงปรากฏว่าไม่สามารถที่จะเข้าทำการตรวจค้นได้ ท่านรองผบ.ก็มีการออกมาปฏิเสธนะฮะไม่ยอมให้เข้าค้น โดยใส่ชุดนอนออกมาเลยนะฮะจนกระทั่ง ช่วงเวลาประมาณ 8.30 นะครับหลังจากที่พลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนนครผู้บัญชาการไซเบอร์มาถึงจึงยอมให้เข้าทำการตรวจค้น ผลการตรวจค้นไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายตามระเบียบ เป็นเรื่องที่แปลกนะฮะ ในช่วงระหว่างที่รอทำการตรวจค้นนะครับทำไมถึงไม่เข้าบุกเข้าไปมันชักช้านะฮะคอมมานโดไปล้อมอยู่เกือบ50คนนะครับตรงนี้ไม่รู้ว่าการที่เนิ่นช้าไว้พยานหลักฐานถูกเคลื่อนย้ายหรือยัง นะตรงนี้บอกเป็นเรื่องที่แปลกนะฮะถ้ามองตามหลักของข้อกฎหมายตามปวิอาญานะฮะในส่วนของการตรวจค้น ก็ต้องถือว่าชุดเจ้าหน้าที่นะฮะมีอำนาจในการตรวจค้นตามปวิอาญามาตรา 93 นะฮะซึ่งเป็นการจัดการค้นตามหมาย ถือว่าเจ้าพนักงานปฏิบัติการตามหน้าที่ ตรงนี้เจ้าหน้าที่ถือหมายเข้าไปแสดงหมายทำการตรวจค้นแต่ปรากฏว่าท่านรองบิ๊กโจ๊กก็ไม่ยอมให้เข้าไปโดยใส่ชุดนอนลงมานะฮะ ถ้ามองตามหลักจริงๆนะครับการที่มีหมายค้นนะฮะการที่มีบุคคลเข้ามาขัดขวาง ตามปวิอาญามาตรา 100 นะฮะในกรณีน่าเชื่อว่ามีบุคคลซึ่งอยู่ในสถานที่ค้น ทำการขัดขวางจนจะทำให้การตรวจค้นไร้ผลนะฮะเจ้าหน้าที่สามารถที่จะมีอำนาจควบคุมตัวหรือนำไป ควบคุมไว้ในสถานที่เหมาะสมนะฮะเพื่อให้สามารถทำการตรวจค้นได้ เท่าที่ ไม่ให้การเท่าที่จำเป็นไม่ให้การตรวจค้นไร้ผลนะฮะแต่ตรงนี้คอมมานโด50คนยืนล้อมบ้านเฉยๆไม่ทำอะไรเลย นะฮะมีแต่ยืนใส่ชุดล้อมอยู่ใส่กล้องบอกตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้กฎหมายไม่เต็มรูปแบบนะฮะ เราหน้าที่จะบุกเข้าไปหรือควบคุมตัวตามที่กฎหมายให้อำนาจไว้นะครับ ทีนี้บิ๊กโจ๊กถ้าถามว่าขัดขวางการปฏิบัติไหมปฏิบัติไม่ชอบไหมตรงนี้ในส่วนของปวิ ประมวลกฎหมายอาญาก็น่าจะเฉียดที่จะเข้าข่ายเป็นการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานซึ่งปฏิบัติการตามหน้าที่ตามมาตรา 138 เพราะว่าเจ้าพนักงานซึ่งมีหมายค้นถือว่าเป็นการปฏิบัติการตามหน้าที่การขัดขวางแม้จะช่วงเวลาเดียวหรือเสี้ยวเวลาเดียวนะฮะก็จะถือว่าเป็นการต่อสู้ขัดขวางต่อสู้และขัดขวางนะฮะในส่วนนี้น่าจะเสี่ยงที่จะเข้าข่ายขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานซึ่งปฏิบัติการตามหน้าที่ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาท นอกจากนี้ยังเสี่ยงว่าเข้าข่ายขัดคำสั่งเจ้าพนักงานตามมาตรา 368 ด้วย สั่งให้ เข้าไปทำการตรวจค้นแต่เป็นการขัดขวางขัดคำสั่งนะฮะตรงนี้แต่โทษจำคุกไม่เกิน10วันปรับไม่เกิน 5,000 บาท แต่ส่วนของท่านรองบิ๊กโจ๊กก็ถือว่าฉลาดนะฮะลงมาในชุดนอนเลย ถือว่ายังไม่พร้อมที่จะให้ทำการตรวจค้นนะฮะเนื่องจากตัวเองยังแต่งกายไม่สุภาพนอกจากนี้ยังอ้างว่าเป็นรองผบ.ตร.ซึ่งการที่จะเข้าทำการตรวจค้นจะต้องขออนุญาตจากผู้บังคับบัญชาระดับสูง ตรงนี้ฉลาดนะฮะก็อ้างว่ามีเหตุไม่มีเจตนาที่จะขัดขวางการปฏิบัติงานอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการที่ไม่มีความผิดตามมาตรา 138 ได้เขาก็แก้เกี้ยวอย่างว่านักกฎหมาย นะฮะระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถ้าจะยอมให้เข้าค้นง่ายๆบอกเฮ้ยเสียเชิงเสียศักดิ์ศรีนะฮะแต่ไม่รู้ว่าการที่เนิ่นช้าไว้นะฮะในส่วนนี้ช้าไปถึงเกือบ30นาทีนะฮะไม่ว่าเกิน30นาทีเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเวลาแท้จริงที่เข้าไปแสดงหมายค้นเวลาเท่าไหร่ในช่วงนี้ที่เนิ่นช้าไว้นะฮะพยานหลักฐานตรงนี้จะมีการเคลื่อนย้ายไหมเพราะหลังจากตรวจค้นไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายเลย นะตรงนี้ถือว่าเป็นเวลาที่ พอสมควรที่คนร้ายสามารถที่จะเคลื่อนย้ายพยานหลักฐานได้และเจ้าหน้าที่ตำรวจถือว่าใช้ปวิอาญาไม่เต็มที่ทั้งมาตรา100ที่สามารถควบคุมบุคคลขัดขวาง นะฮะ ทีนี้ถ้าเราจะมองว่าทางบิ๊กโจ๊กมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีโดยตรงไหม จะเข้าไปเกี่ยวข้องยังไงนะฮะ ในการออกหมายตรวจค้นในครั้งนี้นะครับก็สืบเนื่องจากมีการเข้าจับกุมบอสตาน ประธานสโมสรลำพูนเวอริเออร์นะฮะซึ่งเป็นเจ้าของเว็บพนัน มีการยึดทรัพย์ไปกว่าพันล้าน นะครับนอกจากนี้มีการขยายจับกุมเครือข่าย ts911.com มีการจับไปแล้ว 11 ผู้ต้องหาแล้วก็มีการตรวจค้น 30 จุดใน 6 จังหวัด ในส่วนนี้ก็มีการซัดทอดนะฮะซัดทอดมาถึงกับลูกน้องของท่านรอง นะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเป็นยศพลตำรวจตรีหัวหน้าพนักงานสอบสวนและมีพันเอกด้วยเป็นลูกน้องของบิ๊กโจ๊ก แต่ถามว่าท่านรองบิ๊กโจ๊กจะเข้าไปเกี่ยวข้องไหมตรงนี้นะก็การที่มาตรวจค้นบ้านท่านรองซึ่งอ้างว่าเป็นการซื้อไว้ให้ลูกน้องส่วนหนึ่งพักอาศัยนะก็ถือว่ามีส่วนก้าวเข้าไปเกี่ยวข้องนะฮะว่าเป็นที่หลบซ่อนไหมเกี่ยวข้องโดยตรงหรือโดยอ้อม ซึ่งตรงนี้ท่านรองบิ๊กโจ๊กอาจจะเป็นแค่พยานนะฮะแต่กรณีถ้ามีการตรวจค้นมีการอุปถัมภ์มีการรับผลประโยชน์หรือเกื้อหนุนนะฮะอาจจะถูกแจ้งเป็นผู้ต้องหาตามมาก็ได้แต่ในชั้นนี้ท่านรองบิ๊กโจ๊กอาจจะเป็นแค่พยานนะฮะแต่การที่มีบ้านเข้าไปเกี่ยวข้องกับบุคคลซึ่งเป็นผู้กระทำผิดต้องดูว่าเป็นผลประโยชน์เกี่ยวข้องโดยตรงหรือโดยอ้อมไหมตรงนี้ก็เสี่ยงที่จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้น นะฮะแต่ไม่สามารถที่จะเข้าไป หาพยานหลักฐานได้ทันที30 นาทีนะฮะหรือเกือบชั่วโมงเนี่ย จะมีผลให้พยานหลักฐานถูกเคลื่อนย้ายออกไปจากที่เกิดเหตุไหมนะฮะแล้วท่านรองบิ๊กโจ๊กนะฮะจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันในครั้งนี้จริงไหมเราต้องรอติดตามหาพยานหลักฐานต่อไปนะฮะว่าจะสามารถตรวจค้นและเชื่อมโยงกันหรือไม่นะฮะผิดไม่ผิดรอตามกันอีกทีหนึ่ง